ออกกำลังกายแบบไหนเพิ่มภูมิคุ้มกันต่อสู้โควิดนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะว่ามันมีวิธีการไหนบ้างเห็นมีคนพูดเรื่องเกี่ยวกับหลาย ๆ เรื่องนะครับ ทั้งวิตามินการพักผ่อนโปรตีน การกินผักผลไม้ 5-7 สี การดื่มน้ำให้เพียงพอการลดแป้งกับน้ำตาลเพื่อลดการอักเสบในร่างกาย หรือบางคนก็บอกว่าอย่าเครียดนะ ถ้าเครียดแล้วจะทำให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันลดลง ผมอยากจะแนะนำหนึ่งเรื่องนะครับที่ทุกคนสามารถทำได้วันนี้เลยนะครับ เฉพาะเจาะจงเลยคือเรื่องการออกกำลังกายนะวิธีการไหนบ้างอะที่มีงานวิจัยแล้วนะครับมีงานวิจัยผมศึกษามาแล้วว่าการออกกำลังกายเนี่ยถ้าเรา prolong หรือนานจนเกินไปจะทำให้ร่างกายอ่อนเพลียแล้วอาจจะทำให้นะครับภูมิคุ้มกันลดลงได้ดังนั้น จะมีนะครับการออกกำลังกายที่เหมาะสมที่เขาแนะนำกันในงานวิจัยคือเขาเรียกว่า moderate exercise นะครับซึ่งเน้นให้หัวใจเต้นแรงขึ้นนะครับเต้นเร็วขึ้น เน้นให้ปอดขยายตัวแล้วก็นะครับเพิ่มสมรรถภาพของปอดได้มากขึ้นนะครับในระดับที่เรียกว่าปานกลางนะครับวัดยังไงเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยวัดแบบนี้นะครับอันแรกคือเราซื้อสมาร์ทวอชมานะครับแล้วเขาก็จะมีกำหนดมีการคำนวณเลยว่าอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดของเราเท่าไหร่นะครับก็ไปคำนวณกันแล้วกันหรือไป search ใน Google ดูนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเขาบอกว่าให้ออกกำลังกายจนกระทั่งอัตราการเต้นหัวใจอยู่ในช่วง 50-70% ของอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุด ถ้าใครมีสมาร์ทวอชอยู่แล้วก็สะดวกครับ เดี๋ยวนี้ก็แทบจะคำนวณแบบอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับว่าโซนตรงนี้ 50-70% ของอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดเนี่ยออกกำลังกายประมาณไหนนะครับแล้วมันก็จะวัดตลอดเลยเวลาที่เราออกกำลังกายว่าเกินโซนที่เราต้องการหรือต่ำกว่าโซนที่เราต้องการหรือยัง วิธีที่2นะครับที่ง่ายมากเลยคือการทำ talk test นะครับ TALK นะครับ TEST talk test นะครับง่ายๆครับให้สังเกตการหายใจของเรา ถ้าเราออกกำลังกายระดับปานกลางเราจะเริ่มหายใจลึกขึ้น เร็วขึ้นนะครับแต่ต้องไม่ถึงกับเหนื่อยหอบ จนกระทั่งพูดไม่ได้นะครับเราจะยังสามารถพูดได้เป็นคำๆนะครับหรือเป็นวลีสั้นๆแบบนี้ถือว่าเป็นระดับการออกกำลังกายที่เรียกว่าปานกลางซึ่งสามารถทำได้แม้ว่าเราจะไม่มีสมาร์ทวอชก็ตามนะครับคำถามถัดมาหลายคนจะสงสัยว่านานเท่าไหร่ดีนะครับเขามีงานวิจัยบอกว่าถ้าออกกำลังกายเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ออกกำลังกายสัปดาห์ละ 150 ถึง 200 นาทีนะครับหรือเฉลี่ยง่ายๆเลยออกกำลังกายสัปดาห์ละ 30 วันในแต่ละสัปดาห์ออกกำลังกายแค่ 5-6 วันนะครับก็จะได้ประมาณเนี่ย150 ถึง 200 นาทีแล้วเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันสำเร็จแต่อย่าลืมนะครับเรื่องอื่นก็สำคัญทั้งการนอนการพักผ่อนให้เพียงพอสารอาหารก็ต้องครบด้วยส่วนท้ายนี้นะครับใครก็ตามนะครับที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับคลิปสั้นๆในการช่วยบรรเทาผลกระทบจากโควิดทั้งด้านสุขภาพการงานและธุรกิจนะครับเพื่อประโยชน์ของคนไทยทั้งประเทศนะครับสามารถติดตามได้ที่ #สู้โควิดกับ TikTok นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ